โอ้ ลาวยิ้มงามเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาสะออนเนาะ
ถามลาวดู ลาวสิเอาค่าดองเท่าใด
แล้วยังบ่มีแฟนบ่
ยังบ่ได้ถาม
เออ บ่ต้องถามดอกเรื่องนั้น
ยังบ่มี
ยังบ่
แม่น แล้วเอาไว้ก่อน
บ่ได้ถามเลย ย้าน
ย้านลาวมี
เออ ย้านลาวมีแล้ว หรือว่าหยัง บ่อยากถามเรื่องนั้น น้อง ถ้าจะเอาค่าดองนี่ต้องพ่อแม่บ่ หรือว่าลมกันเองกับผู้บ่าว
บ่ ต้องพ่อแม่
ต้องพ่อแม่ เออ เฮาบ่จักเนาะ เอาที่แน่ๆ เฮารู้แล้วประมาณ 5-6 ล้าน แล้วก็ค่ากิน ค่างัว ค่าหมู
เป็นเงินบาท
รวมแล้วก็เป็น
เงินบาทประมาณเท่าไหร่
30 ล้าน เงินบาทก็คู่มื้อนี้เงินกีบมันลง เงินบาทก็สิเท่าใด 30 ล้านอ้าย 50,000 บ่
ว่าไงแหละ 50,000
น่าจะ
30 ล้านเนาะ คำ 65 ล้าน เดี๋ยวนี้เงินมัน 65 เด้